สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีฮะเรามาพบกับพระสมเด็จนะครับนะฮะยกฐานะครับนี่เดี๋ยวผมเอาซีนเดิมมาให้ชมนะฮะ นี่ครับเป็นรุ่นนี้ฮะ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัวนะครับ นี่ฮะนี่คือลายมือพระอาจารย์นะหรือหลวงปู่เรานี่ฮะ นี่ฮะลายมือหลวงปู่มหาศิลานะครับเขียนว่าสำเร็จทุกอย่างนี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับซีนเดิมนี่ครับนี่ซีนเดิมนี่ฮะ รุ่นนี้ก็รุ่นละสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาชมวันนี้ ชอบถูกใจกันไหนนะสามารถปิดกันได้เลยนะครับนี่เป็นรายการอัปเดตที่ผมเปิดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมเลยพี่รายการที่หนึ่งกันเลยฮะ หรือรายการนี้ครับเป็นเนื้อเกสรนะครับตะกรุดเงินนะครับเป็นเนื้อเกสร นะฮะตะกรุดเงินพี่สวยๆนะครับนะจะสร้างน้อยมากนะครับ นี่ฮะ นี่แหละลายมือหลวงปู่นะนี่นี่คือลายมือหลวงปู่หมดเลยนะครับเลขค้นเบอร์แปดหกห้านะครับรายการนี้อยู่ที่นี่ฮะหกร้อยบาทราคาเดิมพี่นะฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการนี้เลขค้นเบอร์แปดแปดสามนะฮะตะกรุดเงินรายการนี้ก็อยู่ที่ราคาเดิมนะฮะหกร้อยบาทนะครับรายการที่สอง ต่อมาครับรายการที่สามนะฮะเป็นเนื้อนะฮะเนื้อผงน้ำมันนะฮะนี่โรยผงเก่าครับนี่ผงน้ำมันเกสรโรยผงเก่าพี่เลขค้นเบอร์สี่หกศูนย์นี่ครับนี่คือมวลสารพระเก่านะครับนะนี่ฮะ นี่ฮะมวลสารพระเก่านะพี่นะที่โรยอยู่นะนี่ เลขค้นเบอร์สี่หกศูนย์พี่รายการนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้เปิดที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้โรยพลอยเสกครับนี่เลขค้นเบอร์พี่แปดหนึ่งเจ็ดนะครับแปดหนึ่งเจ็ดนี้ไม่ใช่รอยบินรอยอะไรนะครับนี่คือเป็นรอยพระผงน้ำมันนะฮะจะเป็นการถอดพิมพ์อันนี้อยู่แล้วฮะนี่ รายการนี้โรยพลอยเสกพี่รายการที่สี่นะครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันฮะ ต่อมาครับรายการที่ห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงนะฮะนี่นะสวยๆกันเลยนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ โรยมวลสารนะฮะโรยผงมวลสารเก่านะฮะ นี่ฮะเรียกคนเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งแปดพี่รายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะรายการที่หกนะฮะรายการที่หกนะครับรายการนี้โรยตะไบทองนะฮะเลขคนเบอร์สามศูนย์แปดนะฮะโรยตะไบทองพี่นี่ฮะ สามศูนย์แปดนะครับนี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับเลือกกันได้เลยพี่ชายนะพระแท้การันตีแท้ ต่อมาครับเป็นรายการสัมมนาคุณนะฮะนี่ครับดูกล่องซะก่อนพี่นะนี่หลวงปู่เขียนยันกำกับนะครับสำเร็จทุกอย่างรายการนี้นะฮะจะเป็น สัมมนาคุณจะเป็นเนื้อทองแดงให้นะครับเลขโค้ดเบอร์สี่หกนะรายการนี้อยู่เปิดอยู่ที่หกร้อยบาท นะองค์นี้เปิดอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับหรือมีองค์เดียวด้วยนะครับมีองค์เดียวด้วยนะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปดก็เป็นโรยพลอยเสกเหมือนกันฮะนี่เลขค้นเบอร์สองศูนย์หกนะฮะโรยพลอยเสกเลขค้นเบอร์สองศูนย์หกพี่รายการนี้นะฮะสามร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะครับต่อมาเป็นรายการที่เก้ารายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นโรยมวลสารพระเก่านะครับโรยมวลสารพระเก่าเลขค้นเบอร์เจ็ดหกแปดนะครับโรยมวลสารพระเก่าเลขค้นเบอร์เจ็ดหกแปดพี่นะฮะรายการนี้นะฮะ นี่ฮะรายการที่เก้านะครับสามร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้เป็นผงพุทธคุณนะครับปัดเงินนะครับผงพุทธคุณปัดเงินพี่เลขค้นเบอร์สองสามศูนย์นะครับเลขค้นเบอร์สองสามศูนย์พี่รายการนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับปัดเงินนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้ก็ปัดเงินพี่เลขค้นเบอร์สองหกแปดนะครับเลขค้นเบอร์สองหกแปดนะครับปัดเงินนะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาเป็นปัด ปัดทองนะครับปัดทองเลขค้นเบอร์เจ็ดเก้าสามนะครับปัดทองเลขค้นเบอร์เจ็ดเก้าสามนะครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันฮะรายการนี้นะฮะรายการที่ นะฮะสิบ สิบสองวะพี่นะ สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สามเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งครับนะผงพุทธคุณโรยมวลสารเก่านะครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับโรยมวลสารพลอยเสกนะครับเลขค้นเบอร์แปดหกแปดนะครับโรยมวลสารพลอยเสกรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับพี่ชายครับรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดเก้ารายการนี้เป็นแอร์บัตนะฮะเป็นงานสีประจำวันนะครับรายการนี้สีชมพูนะฮะรายการนี้สีชมพูเลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดเก้านะครับเปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้เปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทพี่นะองค์ที่ห้าองค์ที่สิบห้านะครับ ต่อมาองค์ที่สิบหกครับเป็นเขียวนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์เก้าห้านะครับนะสีเขียวนะนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับและสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมฮะนี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับ นี่ฮะสีเขียวนะครับ ต่อมาการที่เจ็ดครับเป็นส้มนะฮะนะฮะเป็นส้มๆนี่ครับเลขโค้ดเบอร์สี่สองนี่ครับนะนะแอร์บัตส้มเนี่ยฮะ สีประจำวันนะฮะรายการนี้ครับนะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาการที่แปดครับนี่สีฟ้าครับนี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดหนึ่งหามเงินหามทองครับ นี่ฮะสีฟ้านี่ครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาทเหมือนกันครับนะรายการนี้ สิบแปดต่อมารายการสิบเก้าสีเหลือง นี่ครับ number หนึ่งร้อยนะ number หนึ่งร้อยครับเลขโค้ดหนึ่งร้อยครับ นี่ฮะ รายการที่สิบเก้านะครับสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาการที่ยี่สิบนะสีฟ้าครับนะอีกหนึ่งองค์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกสองนะฮะสีฟ้านี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาการยี่สิบเอ็ดนะครับโรยตะไบทองนะครับเลขค้นเบอร์สองหกแปดนะครับโรยตะไบทองเลขค้นเบอร์สองหกแปดครับนี่ฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาปัดหน้าครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับเลขค้นเบอร์เจ็ดสามสามนี่ฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบนะฮะสามร้อยห้าสิบเพียงการยี่สิบสอง ต่อมารายการยี่สิบสามนะครับปัดนาคนะฮะปัดนาคนะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้เมื่อกี้ปัดทองนะเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้โหเกือบตองหนึ่งเกือบตองหนึ่งสี่ตัวนี่ฮะรายการนี้เราปัดนาคนะพี่นะนี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปเป็นมวลสารนะโรยมวลสารเก่านะครับเนื้อเกสรโรยมวลสารเก่านะผงน้ำมันนะเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งหามเงินหามทองพี่นะครับรายการนี้นะครับ รายการยี่สิบสี่นะครับสามร้อยบาท ต่อมาการยี่สิบห้าครับรายการนี้ก็โรยมวลสารนะครับโอ้โหนี่หมิ่นนิดนึง อันนี้บิ่นนิดนึงนะครับขอคนรับได้ผมขอสองร้อยพอ นะครับใครเอาทำมวลสารผมขอสองร้อยพอพี่นี่ สองร้อยพอขาดทุนให้เลยนะฮะ ต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการที่ยี่สิบหกครับนี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับโรยตะไบทองเนี่ยเรียกคนเบอร์หนึ่งสี่แปดโอ้โหนี่นี่อันนี้น่าจะเป็นพวก จินดามณีอะไรอย่างงี้ป่ะพี่นะ เนื้อผงพุทธคุณเอ้ยเนื้ออะไร อันนี้น่าเนื้อเก่ามาผงพุทธคุณเก่าหรือเปล่าพี่นะ นี่ฮะคลาสสิกมาก น่าจะเป็นเนื้อโรยมหาชนวนอะไรทุกอย่าง นี่ฮะหนึ่งสี่แปดเนี่ย ผมต้องหาบรรยากาศแต่เนี้ยเก่าเลยมีองค์เดียวด้วยนะครับ นี่ฮะสวยเลยนี่ครับรายการนี้ นี่ครับรายการนี้ขอที่สี่สี่ร้อยหรือหกร้อยผมเคยขายนะผมไม่แน่ใจนะหาบรรยากาศไม่เจอนี่ครับไม่เป็นไรเขาขอสี่ร้อยแล้วกัน อี พี นี้นะ ต่อมาพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นพระผงพุทธคุณเก่านะครับโรยมวลสารเก่าเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดสามพี่สามร้อยบาทนะครับต่อมาพี่รายการสุดท้ายฮะรายการที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดนะปัดทองครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนี่ฮะรายการนี้ปัดทองพี่รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายเนาะนี่ฮะยี่สิบ แปดรายการนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาได้พี่นะอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะอาจจะไวนิดนึงนะครับอาจจะไวนิดนึงนะครับงั้นขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ